5 วิธีดูแลรถจอดไว้นานในช่วงหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติ อันดับที่ 1 ครับ คือการดูแลแบตเตอรี่โดยการสตาร์ทรถ การจอดรถทิ้งไว้เป็นระยะนานๆ นานเป็นสัปดาห์หรือนานเป็นเดือน โดยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์ อาจจะส่งผลกระทบทำให้แบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมสภาพ และแบตเตอรี่รถหมดได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ อย่าลืมว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในรถเช่นวิทยุ รีโมทกันขโมย หรือวิทยุยังต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่เพื่อหล่อเลี้ยงในการทำงานอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะไม่สตาร์ทรถก็ตามครับเพื่อป้องกันการที่ว่าแบตเตอรี่จะหมดไป เราควรที่จะต้องสตาร์ทรถบ้างอย่างน้อยทุกๆ 2 วัน หรือถ้าคนที่ไม่มีเวลา สมควรที่จะต้องหมั่นมาสตาร์ทอาทิตย์ละ 1 ครั้งครับ ติดเครื่องทิ้งไว้ครั้งละประมาณ 10-15 นาที หรือเอารถออกไปขับให้ได้ระยะทางที่ไกลสักหน่อย เพื่อชาร์จไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่ เพื่อให้ชิ้นส่วนต่างๆภายในรถได้เคลื่อนไหวบ้าง ไม่งั้นพอเราจะกลับมาใช้งานแบตเตอรี่รถยนต์อาจจะต้องหมดครับ แล้วเราอาจจะต้องเสียเวลามานั่งจ้ำแบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งครับ 2. เติมลมยางครับ รถที่ถูกจอดทิ้งไว้นานๆ น้ำหนักของรถจะกดทำให้ยางรับน้ำหนักทำให้ตัวยางนั้นแบนลง และอาจจะเสียรูปได้ ถ้ารถไม่ได้ขับก็เติมลมยางให้แข็งไว้ก่อนครับ ถ้าสงสัยว่ารถคุณแรงดันยางกี่ปอนด์ให้ดูจากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ตรงประตูเสาข้างคนขับครับ หรือในคู่มือการใช้รถควรตรวจเช็คลมยางอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง เพื่อรักษาลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ อันดับต่อมาครับ จอดรถในที่เหมาะสม และควรหมั่นที่จะล้างรถ เมืองไทยขึ้นชื่อว่าแดดร้อนสุดๆครับ แดดที่ร้อนจัดเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ตัวยางหรือชนิดของยางที่อยู่ในรถเนี่ยอาจจะมีการเสื่อมสภาพ และแดดก็ยังเป็นตัวทำลายสีรถ จนส่งผลให้ทำให้แลกเกอร์ที่เคลือบตัวรถเอาไว้ลอกออกมา หรือทำให้สีของรถนั้นซีดลงได้ครับ จึงสมควรที่จะเก็บรถยนต์เอาไว้ในที่ร่มแล้วหาผ้าคลุมครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาว่าง ก็ควรที่จะล้างรถเพื่อเป็นการรักษาสีของตัวรถให้อยู่ในสภาพที่ยังสมบูรณ์เหมือนเดิม อันดับที่ 4 อย่าดึงเบรกมือ เพราะว่ารถที่จอดเอาไว้นานๆ ไม่ควรดึงเบรกมือค้างไว้ครับ เพราะว่าเบรกอาจจะติดได้ และอาจจะเกิดปัญหาขับรถไม่ได้ หากต้องการไม่ให้รถไหล ควรใช้บล็อกหรือวัสดุอื่นแทนการดึงเบรกมือจะดีกว่าครับ และอันดับสุดท้าย ควรที่จะถ่ายน้ำมันเครื่อง และควรที่จะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ให้เต็มถังครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้งานมานานแล้ว มักจะมีสิ่งปนเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กเศษผงต่างๆ ในอ่างน้ำมันเครื่อง และมีสภาพเป็นกรดอาจทำลายชิ้นส่วนเครื่องยนต์ได้ ถ้าจอดรถเอาไว้เป็นเวลานานๆนับเดือน สมควรที่จะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่จะดีกว่าครับ และในช่วงที่มีน้ำมันราคาถูก เราควรที่จะหาโอกาสเติมน้ำมันเอาไว้ให้เต็มถัง เพื่อป้องกันความชื้นที่จะเกิดขึ้นในถังน้ำมัน และอาจก่อให้เกิดเป็นสนิมภายในตัวถังน้ำมันเครื่องได้ครับ ถ้ายังไงก็ลองใช้วิธีหลักการเบื้องต้นทั้ง 5 วิธีนี้ดูนะครับ เผื่อท่านใดต้องจอดรถทิ้งเอาไว้นานๆ เพื่อเซฟรถของเราเอง ถ้ายังไงขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างสุดนี้สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ